เดี๋ยวเมาหน่อไม้เนาะ
อืม
อืม
สวัสดีเจ้า พบกับน้องเบญคนเลี้ยงหมูในเกาหลีเหมือนเดิมเจ้า วันนี้สามีน้องเบญนะเจ้า จะปาเปื้อนๆนะเจ้าขึ้นดอยเจ้ามาหาตัดไม้ไผ่เงี้ยข้าวหลามนะเจ้า
อันนี้ทีมงาน เดินป่า เดินมาลดน้ำหนักวะเนี่ย
ระวังนะ ระวัง
พอดีเปื้อนๆนะเจ้าเนาะ แล้วก็น้องบ่าวน้องเบญมาแอ่วหาช่วงเทศกาลหยุดยาวตรุษจีนนะเจ้าเนาะ อยากกินข้าวหลามกันเจ้า วันนี้น้องเบญเขาก็เลย จะเยียะข้าวหลามกินกันนะเจ้า สามีก็เลยไปปาเปื้อนไปตัดไม้ไผ่บนดอยนะเจ้า ไม้ไผ่นี่เป็นตี้ของญาติเฒ่าแก่นะเจ้าเนาะ ไม้ไผ่อันนี้เป็นไม้ที่เฮาไว้กินหน่อนะเจ้า สามารถเอามาเผาข้าวหลามได้อยู่นะเจ้าเนาะ เวลาหน่อออกน้องเบญก็จะชอบมาขุดที่นี่แหละเจ้า ตอนนี้เขาเริ่มตัดทิ้งหมดแล้วนะเจ้า เพราะไม้ไผ่หน่อมันลามไปถึงบ้านคนแล้วนะเจ้าเนาะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะเจ้าเนาะ ไม้ไผ่ก็เริ่มแห้งแล้วนะเจ้า บ่ฮู้ว่าจะเอาไปเผาจะดีก่อนะเจ้า แต่แต่ช่วงก่อนน้องเบญมาเอาบ่เป็นหยังนะเจ้า ตัดไปเผาข้าวหลามยังติดเตี้ยเหมือนเดิมนะเจ้า
อืม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอแล้วมั้ง เนาะ
อืม
ไป ตัดเรียบร้อย
มันมีอยู่แต่ว่าไอ้หนังที่มันหุ้มมัน
ยายอะ
เนื้อเยื่อมันไม่ เขาเรียกอะไรนะ
ใยมันนะเยื่อมันนะ
ยาย
มันมันเก่าแล้ว
อืม
เนี่ยต้องตัดเยอะ แล้วก็เอาคัตเตอร์อย่างจีกมันก็อยู่ตัดตรงเนี้ย
อืม อืมแตกใช่ไหม
เสีย
แตกเนาะ
อ่ามันต้องตัดตรงกลางเลย
อืม
อ๋อ ทีนี้ ไป คนละสองอัน ยกมา
เดี๋ยวเมาส์เรามากเนาะ
อืม
นี่เจ้าแต่ละคนตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะเจ้านี่เจ้าป่าเกาหลีช่วงนี้นะเจ้าหิมะมันตกนะเจ้าใบไม้หยังก็จะหล่นแห้งหมดนะเจ้าต้นหญ้าหยังก็แห้งหมดนะเจ้าจะมีเขียวๆกับต้นสนกับต้นไม้ไผ่เท่านั้นนะเจ้าตี ยังยังเขียวเหมือนเดิมนะเจ้าตอนนี้ก็ปากันมาถึงฟาร์มหมูแล้วเจ้าคุณสามีก็ปากันตัดไม้ไผ่นะเจ้าบ้องมันจะน้อยกว่าบ้านเฮานะเจ้าแล้วก็สั้นกว่านะเจ้าแต่สามารถเอามาเผาข้าวหลามกินได้อยู่นะเจ้าเนาะน้องเบญเคยย่าหลายรอบแล้วนะเจ้ารอบนี้เปื้อนน้องเบญมาแอ่วหาหลายคนนะเจ้าวันนี้น้องเบญเขาจะย่าข้าวหลามหลายอยู่นะเจ้าเนาะ
อืมใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปต้องตัดไว้นี่ ตะลวกเกก็ได้ก่อน
แกแกได้บ่
โน่อืม
แกได้
ฮะ
นี่เจ้าตอนนี้ก็ได้ไม้ข้าวหลามแล้วนะเจ้าเดี๋ยวมาพอผลงานเวลาเผากันนะเจ้าเนาะวันนี้น้องเบญจะย่าข้าวหลามกะทิกันนะเจ้าคลิปนี้น้องเบญก็ขอจบคลิปเพียงแต่อี้ก่อนนะเจ้าฝากแชร์คลิปให้น้องๆทีมเจ้าสวัสดีเจ้าเจอกันคลิปหน้า